อยู่ทำไมจนเป็นโสดเอาไปแล้วไปแล้วเฮ้ย ล่วงทั้งวันคณะผม
เฮียเฉย ทุกวันนี้เฮียก็ผิดกฎจราจรอยู่แล้ว
ผิดตรงไหนอ่ะ
เข้ามาในสถานที่หรูหราไม่ไม่ถอดหมวกกันน็อก
เขาเป็นญาติพี่ยอดนครนายก
เกลียดวันที่หนึ่งธันวา วันนี้นะเป็นวันหลอกลวง สัญญากันไว้ยกยก มาขายโกหกให้ตายเป็นโลกทางลวง
แม่
ปีใหม่
ดูท่าทางแล้วเขาเต้นสามช่าไม่สวยถ้าเขาเต้นบัมผมว่าเขาพลิ้วเลยนะเนี่ย
ผมนะได้
ไม่ใช่มั้ง เออใช่ใช่ อยู่ทำไมจนเป็นโสดก็อย่างนี้แหละ อยู่จนโซบนความโสดจะแก่อย่างนี้แหละมารักกับโนตชีวิตจะดีขึ้นแย่รักกับโนตเป็นรักที่ดีนะจ๊ะรักกับโนตชีวิตจะดีขึ้นแย่รักกับโนต ไม่เคยน้อยหน้าใครสูงยาวขาวผ่อง พโนตมอบทั้งดวงใจด้วยกายและชีวิตถึงแม้จะมีบางวันไม่เป็นโลเป็นพาย แต่ในหัวใจดุจดังนกบินอิสระเสรี วันใดที่ใดใกล้ชิดอิงแอบชีวิตกันดุจสวรรค์ที่อยู่บนพื้นดินเชื่อเถอะนะรักฉันนั้นยิ่งใหญ่ อยู่ทำไมจนเป็นโสดเอาไปแล้วไปแล้วเฮ้ย ล่วงทั้งวันคณะผม
ดึงลงมาทำไมอ่ะ
ดึงมา
ดึงลงมาทำไม
ดึงเมื่อไหร่แล้วหลานเขารับ
รับอะไรนี่ฟึกอย่างนี้เห็นเห็น
ตัวแค่นั้นจะเอื้อมมันไงไม่จะกระสือยายสาย อ้าว อ้าวเอาเด้เอาเด้อ้าวมันเป็นยังไง
เป็นไงเหรอ
เฮ้ยพี่
หลานเหลินกลัวหมดแล้ว
บอกไว้ก่อนนะอย่ายุ่ง มองได้แต่อย่ายุ่ง
ไอ้ตัวแรกไอ้ห่าเดี๋ยวหลานร้องมาดีขึ้นมา โอ้พ่อก็เป็นสัปเหร่อวัดยวนด้วย
สวย
ขึ้นมา เอาตังค์ให้เด็กไปเจ็ดร้อยแล้วขึ้นมาไอ้ตัวแรก
เฮียเฉย ทุกวันนี้เฮียก็ผิดกฎจราจรอยู่แล้ว
ผิดตรงไหนอ่ะ
เข้ามาในสถานที่หรูหราไม่ไม่ถอดหมวกกันน็อก
เขาเป็นญาติพี่ยอดนครนายก ขึ้นมา
คุยคุยกันก่อนก็ได้ คุยกันสิ
ไอ้ทะเลทำลายบรรยากาศ
อ๋อ
ท้องท้องท้องที่ไหนฮะ
ใหญ่แค่ไหน
พ่อมันเนี่ยผู้กอง
ผู้กองฝั่งทน
ชื่อตะผู้เมาแล้วกองตามตลาดนะฮะ วันนั้นโกยเข้าเข่งแทบไปหมดเลย
ล้อเล่นลูก
เอาตังค์ให้หลานไปเจ็ดร้อย อุ้มไหวเหรอ
ลูก
พ่อเขาเป็นสารวัตรใหญ่แล้วเขาจะมาอุ้มประชาชนตรงไหนอ่ะเอาพี่ลองดิอ่ะอ้าตำรวจประชาชนไม่ผิดก็จะมาอุ้มตรงไหนอ่ะแค่ล้อเล่นกับลูกก็มาอุ้มเกินไปแล้ว
ลูก ลูก ไปไปซื้อลูกปืนให้พี่หน่อยลูก
มายิงใครอ่ะ
แหมลูกซื้อลูกปืนให้พี่ เด็กก็น่าเรียกมึงปู่เลยถั่วแล้ว เอออายุห้าสิบเจ็ดจะเป็นพี่เด็กเขาเออถ้าอย่างพี่โน้ตนี่พอได้
เอ้ยใครพี่
โว้มาพี่ <laughs>
อะไรอะ
ซื้อให้อะไรเล่า ไม่ไม่ฮื้อไม่ฮื้อ
อะไรพี่ อะไรเหรอ อ๋อไม่พอใจคนนู้นอ่ะพี่
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกด